การได้โคจรมาเจอทีมรักในฟุตบอลถ้วย ถือเป็นความฝันของบรรดานักเตะลีกล่าง ที่ชีวิตหนึ่งโอกาสแบบนี้ไม่ได้แวะเวียนมาทักทายพวกเขาบ่อยๆครับ ประเด็นคือเรื่องราวดังกล่าวกำลังเกิดขึ้นกับจอชวูดกองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปีของแอคคลิงตันสแตนลีย์ทีมท้ายตารางอันดับ สิบเก้า จากลีกทูผลงานฤดูกาลนี้เขาออกสตาร์ตตัวจริง เจ็ด นัดทุกรายการยิงไป สี่ ลูก ก็จัดว่าร้ายกาจมีของอยู่พอตัวเลยล่ะสำหรับจอชวูดนอกจากจะวนเวียนเล่นฟุตบอลอาชีพอยู่ในลีกล่างแล้ว ชีวิตอีกด้านนอกสนาม เขายังสถาปนาตัวเองเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลตั้งแต่เด็กๆ เรียกว่าเริ่มเชียร์ตั้งแต่จำความได้นู่นเลย เอาล่ะจากเรื่องราวของจอชวูดตัดกลับมาฤดูกาลปัจจุบันแอคคลิงตันสแตนลีย์ฝ่าด่าน เอฟ เอ คัพมาเรื่อยๆ พวกเขาเอาชนะรัชเชลรอบแรกโดยที่จอชซัดไป หนึ่ง เม็ดต่อด้วยดวลจุดโทษเก็บสวีดอนทาวรอบ สอง และเมื่อโปรแกรมเดินทางมาถึงรอบ สาม ที่บรรดาทีมจากพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนชิพลงมาแข่งขัน ตรงนี้แหละที่ทีมเล็กๆจากลีกล่างตั้งตารอคอยครับ โดยการประกบคู่จะใช้วิธีวัดดวงจับฉลากกันเลย ถ้าโชคดีหน่อยทีมจากดิวิชั่นห่างไกล ก็อาจได้ปะทะแข่งกับสโมสรระดับท็อปที่พวกเขาไม่มีโอกาสได้เจอบ่อยๆจะนักเตะได้กระทบไหล่ผู้เล่นจากลีกสูงสุด ฝั่งสโมสรก็เตรียมรับเงินส่วนแบ่งจากค่าตั๋วค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดมาใช้จ่ายในทีม ยิ่งถ้าคุณพลิกล็อกหักปากกาเซียนโค่นบรรดายักษ์ใหญ่สำเร็จ นี่ยิ่งสร้างชื่อกระหึ่มวงการเข้าไปอีก เรื่องของเรื่องคือเมื่อคืนมีการจับฉลากประกบคู่ฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบ สาม แล้วคนหยิบดันมือแม่นสุดๆ เมื่อแอคคลิงตันสแตนลีย์ถูกจับให้โคจรมาเจอลิเวอร์พูลแถมพวกเขาต้องบุกไปเยือนจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกถึงแอนฟิลด์ตัดภาพไปฝั่งจอชวูดที่นั่งลุ้นผลหน้าจอทีวีอย่างใจจดใจจ่อทันทีที่ได้ยินว่าต้นสังกัดถูกประกบคู่เจอกับลิเวอร์พูลกองหน้าแอคคลิงตันก็แหกปากดีใจลั่นบ้าน ก่อนจะเสียอาการกระโดดโลดเต้นเป็นเด็กๆเลยครับ นึกภาพ เอฟ เอ คัพรอบ สาม มี หกสิบสี่ ทีม โอกาสจับเจอลิเวอร์พูลนี่หนึ่งใน หกสิบ แต่เหมือนชะตาถูกกำหนดมาให้เด็กหงส์อย่างจอชวูดโคจรมาเจอทีมรักสำหรับทีมเล็กๆจากลีกทูพวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าต้องบุกไปโค่นลิเวอร์พูลถึงแอนฟิลด์หรอก แค่ได้เผชิญหน้ากับจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกที่เมื่อนำตารางคะแนนมาต่อกัน จะมีช่องว่างห่างกัน หกสิบเจ็ด อันดับ นี่ก็ถือเป็นกำไรชีวิตแล้ว ยิ่งเคสจอร์จวูดที่เป็นเดอะคอปตัวยงด้วย ผลจับฉลากเมื่อคืนนี้ยิ่งไม่แปลกใจว่าทำไมเจ้าตัวถึงตื่นเต้นตาเป็นประกายขนาดนั้น อีกอย่างมาเจอลิเวอร์พูลที่กำลังฟอร์มร้อนแรงขึ้นหม้อ เชื่อว่านาทีนี้จอชวูดก็คงฟินกับทีมรักไม่ต่างจากเด็กหงส์คนอื่นๆครับ โดยจอชรีบรีทวิตคลิปดังกล่าว พร้อมแคปชั่นว้าวฝันที่เป็นจริง ที่น่าดีใจแทนแข้งลีกทูคือทันทีที่คลิปของเขากลายเป็นไวรัลในโซเชียล อิบราฮิมาโคนาเต้ที่ผ่านมาเห็นแอคชั่นดีใจสุดขีดของว่าที่คู่แข่ง ก็ถึงกับคอมเมนต์ Let's go อารมณ์แบบจัดไปไว้เจอกันเพื่อน สำหรับนักเตะลีกล่างอย่างจอชวูดใครจะรู้เผลอๆนี่อาจเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย ที่โอกาสโคตร rare แบบนี้จะแวะเวียนมาทักทายเขาครับ นึกภาพถ้าวันนั้นมาถึง แล้วเกิดมีเซอร์ไพรส์จอร์จวูดซัดประตูใส่ทีมรัก ต่อหน้าแฟนบอลกลางแอนฟิลด์นี่ story คงคลาสสิกจัดๆ หรืออย่างน้อยที่สุดต่อให้เขายิงไม่ได้ ทีมพ่ายแพ้ตกรอบ แต่รับรองว่าจอชวูดได้แลกเสื้อนักเตะหงแดงกลับบ้านไปปลอบใจสักตัวแน่ๆ และถึงตรงนี้ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เกมระหว่างลิเวอร์พูลกับแอคคลิงตันสแตนลีย์จะลงแข่งกันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคมปีหน้าเวลา สี่ ทุ่ม ถึงวันนั้นจอชวูดคงพูดได้เต็มปากครับ ว่าครั้งหนึ่งในชีวิต ผมจะได้เผชิญหน้าทีมรัก และกำลังไปเยือนลิเวอร์พูลถึงแอนฟิลด์